เจนี่หย่อนคลิปน่ารักเล่นกับน้องโนล่าที่ริมชายหาดค่ะ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวนางเอกสาวเจนี่อรพัฒน์ ณ ป้อมเพชรกับสามีอย่างมิกกี้นนท์อรพัฒน์ ณ ป้อมเพชรค่ะ โดยเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อปี 2562 ทั้งคู่นั้นได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกอย่างน้องโนล่ามาเป็นแก้วตาดวงใจให้ล่ะค่ะ ตอนนี้ก็ยิ่งโตใช้แววความน่ารักและนางแบบตัวน้อยให้เราได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดนี้ทั้งคู่ได้พาน้องโนล่าไปพักผ่อนหย่อนใจ รับบรรยากาศกันถึงทะเล ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่น้องโนล่าไปทะเลหัวหิน และเหยียบทรายสัมผัสน้ำทะเลครั้งแรกค่ะ และสาวเจนนี่เธอเองได้ปล่อยคลิปน่ารัก ขณะที่เจ้าตัวกำลังหยอกล้อกันกับน้องโนล่าอยู่ริมชายหาดพร้อมกับแคปชั่นดีๆ ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก พร้อมกับเห็นรอยยิ้มของน้องโนล่าแล้วแหละก็แฟนคลับใจละลายเลยล่ะค่ะ